สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโทนี่นะครับ
แก้วนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราก็มาถ่ายแบบค่ะให้
อ่าฮะ
Finale Wedding Magazine นะคะ
ครับก็เป็นชุดไทยนะเออ
คือ ชุดเท่มากแบบดีอะคือปกติแก้วก็ไม่เคยใส่ชุดไทยอยู่แล้ว
ดีไหม
แล้วก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาแบบว่าถ่ายแฟชั่นใส่ชุดไทย
อืม เป็นชุดไทย แล้วเดี๋ยววันนี้มีโอกาสได้ใส่ชุดที่เราใส่ในงานแต่งจริงๆด้วยนะเออ
ใช่ค่ะใช่ก็เป็นชุดสีทองชอบมากประทับใจชุดไหนเป็นพิเศษไหมก็จริงๆชอบทุกชุดเลยนะคะเพราะว่าแต่ละชุดก็มีเอกลักษณ์ของตัวชุดเองด้วยแล้วก็ทรงผมแก้วก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแบบว่ามีวินเทจด้วยแล้วก็แบบปาดเรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบมากแล้วก็เครื่องประดับทุกชิ้นคือสวยมากแบบรายละเอียดคือดีมากค่ะ
เออ อืมอืมอืม เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเจอพี่ปาพี่เกอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยก็
คิดถึงนะ
คิดถึงคิดถึงมากๆเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองคนพี่ปลาพี่เกก็แบบว่าเป็นพี่ที่น่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ
ฮะ อืม
ช่วยเหลือเราแบบว่าวันงานแต่งก็คือแบบเดือดมากจริงๆนะแล้วก็ได้มาร่วมงานกันอีกรอบก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ใช่ อืม ใช่ก็คือเหมือนกับพอเราเสร็จงานแต่งแล้วอะเราก็เลยขอเลยว่าแบบขอถ่ายคอลเลกชันนี้ให้เขาเลยเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากแทนคำขอบคุณน่ะที่
อืม ใช่ใช่ที่คอยช่วยพวกเรานะคะ
อยากได้ตอบแทนบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายแบบด้วยกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้มีโอกาสใส่ชุดเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ปาพี่เกครับ